เราไม่ได้ทะเลาะกันนะ แค่ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย กับการที่แฟนคลับของทุกคนทะเลาะกัน
ไม่มีค่ะ อะไรก็ดีจริงๆ
ขอบคุณทุกกลุ่มจริง ๆ ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าทะเลาะกันเลย แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจไม่รู้ข้อความส่วนตัวผมเข้ามาแม่งเยอะมาก เยอะมาแบบแรงด้วยนะอ่านแล้วคือรู้สึกว่าแบบ สรุปจะเชื่อใจอะไรชาลีได้ไหมแบบเฮ้ยกูแบบ
ไม่คิดว่าคุณจะทำให้ผิดหวังขนาดนี้ ไม่ต้องมาหวังในตัวกูจ้า มาหวังทำไม หวังเพื่ออะไรจ้าหวังแล้วได้อะไรเอ่ย ทำไมต้องมาผิดหวังกูจ้ากูไม่ได้มึงมาคาดหวังอะไรกูจ้า มาหวังกับกูอะไรก่อนหวังอะไร หวังเอาอะไร หวังอะไรจ้าผิดหวังอะไรก่อนฮะแล้วมึงมาคาดหวังอะไรกูกูไปหวังอะไรให้มึงได้ กูให้อะไรมึงได้เหรอ ผิดหวังจังเลยดัดจริตได้ใจสันดาน
วันนี้ใครส่งมาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ว่าดูกันแบบสนุกสนุกครับ
แต่อย่าไปอ่านเลยเพราะว่าอ่านแล้วเดี๋ยวจะตกใจจริงๆ
ให้พี่แน็กหดหู่คนเดียว
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนที่พิมพ์หาผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ว่าแบบพิมพ์ด่ากันมาแรงแล้วหลายหลายข้อความมากเยอะมาก มันเป็นหลายร้อยข้อความแล้วทำมากันแบบ แม่งเยอะชิบหายจนอยากอ่านให้ฟังเลย
พี่นั้นนั่งรอหนู หนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนอิงบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix หรืออยู่พรหนู
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่อะ baby girl บนของเธอนะ 80เราก็นั่งสอนไปด้วยกันนะก็ประมาณก็ text me อะไปกันไหม ไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไป ride around จะพร้อมจะไปก็ let's go now
ฉันได้ไหมมารักกันเหนื่อยก็พักก่อนไหมส่วนฉันเข้าใจคุยมาเล่นไหมเข้าใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองกับใบรับรองแพทย์ใครไปสักคนโลกคงหม่นหมองแค่เนี้ยรับรองแย่เป็นคนจนจนตอนนี้ยังบ่มีแฟน เดินอวดคนทั้งคูบอลจะหากว่าน้องให้คู
วันนี้วันอะไรวะ
ว้าว
อะไรนะ
ว้าว สดใส
ว้าว
你问我爱你有多深，你问我爱你。
ว้าว
เออ good ไม่ถูกแต่ว่า good
มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งอ่ะพี่
วันนี้ดูตั้งใจร้องนะครับ
นี่
你问我爱你有多深，你问
ไหนเป็นไง ดีปะ
ดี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 
在我前方有一扇门，我轻轻推开这扇门，你迷人的眼神散发着温存，感觉你就是我命中的那个人。
你终于打开这扇门，其实我已等得心急如焚。你美丽的红唇散发着青春，你就是我生命中的那个人。你是我的人，
我是你的人，
从此我们是世上最幸福的两个人。
我要从清晨陪你到黄昏。
手牵手走过这一生，你是我的人，
我是你的人，
一定要做这世上最幸福的两个人。
我要用热情温暖你的心，
手牵手走过这一生。
走过这一生。
有种幸福叫地久天长。草原最美的花，火红的萨日朗，火一样热烈，火一样奔放。痴情的人儿啊，心上有了他，有种幸福。